เอิ่มสวัสดีครับกับผม Jinkung กับเอ่อวันนี้จะมารีวิวตัวละครที่ทำให้ผมเกือบเป็นบ้า น้ำแข็งมันทำให้คุณเป็นบ้าได้ เอ้ยไม่ใช่ความหนาวเย็นมันทำ เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เกิดอีโวแล้วเอ้ยแล้วเกหายไปไหน เกเก เกหายไปไหนครับ ไม่นะ ไม่โอ้ เอ้ยโล่งหน่อยเชี่ยเฮ้ยก็จะเป็นบ้าแตกแล้ว
เฮ้ยเมื่อไหร่จะมาเนี่ย ไอ้จี้บ้าระยะสุดท้าย มายัง ยังเหรอ ไม่มาไอ้เอ้ยไม่มาอีกวะ เฮ้ยเอ้ยกรี จะกรี เดี๋ยวตีมากี่ชั่วโมงแล้ว อ้าวจะแปดชั่วโมงแล้วว้าวว้าว เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วเว้ย เฮ้ยได้แล้ว
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
สุดท้ายเราก็ได้มันมารีวิว ว้าว อัปเกรดเป็นเกย์ full master แบบ เออเขาเรียกว่าเกย์มันเอาน้ำซีอิ๊วราดแขนทำไมวะนั่น เขาเรียกว่าเกย์เกย์เกย์ผมไม่ได้ดูซะด้วย Fairy Tail อ่ะเขาเรียกว่าเกย์อะไรนะ เขาเรียกเกย์ร่าง Dark สรีเดี๋ยวตุ้ยร่างร่างผนึกมารผนึกอะไรไม่รู้นะครับหุ้ย ดูดิ damage พื้นฐานประมาณสองหมื่นสองห้าจริงๆแล้วเวลหนึ่งประมาณหนึ่งหมื่นเก้าเฮีย damage พื้นฐานแบบแรงมากแต่งานตังแม่งใช้ลงห้าพัน โอ้โหคือแบบแพงหูฉีกเหมือนกันก่อนอื่นมันตีแอร์ไม่ได้เราจะเอาจีนอสไปและ จะเอาตัวเงินไปทั้งหมดสามตัวละครผมไม่รู้ว่ามันอัพแพงแค่ไหนแต่ มันเท่ก่อนอื่นเราจะปรับเอฟเฟกต์สุดทั้งหมด แบบสไตล์ของผมอยู่แล้วไม่รู้ว่าแสงมันจ้าเกินไปหรือเปล่านะ ผมก็เลยวิ่งเข้าไปในด่านวันนี้ ผมจะมารีวิวในด่านที่เห็นแม็กนั่งข้างล่างเลย โอ พี จัด นั่นก็คือด่าน มารินฟอร์ดใช่ปะวะ ผมไม่รู้ใช่ด่านมารินฟอร์ดไหมแต่เกย์ตัวนี้เท่ชิบหายเลยโดนใจป๋า ผมก็เลยหาด่านยิบวับ มันอยู่ตรงไหนวะมันน่าจะอยู่ตรงนี้นี่ มันคือด่านไม่รู้มันเขาบอกว่าแบบมารินฟอร์ดนะครับผมก็เลยกดสตาร์ทปุ่มไป แล้วเราจะไปดูรีวิวในด่านแบบจัดเต็มกันเลยดีกว่าว่า skill น้องนั้น จะหล่อเท่มาเสียเวลาทำมาเจ็ดชั่วโมงหรือเปล่าน้ำตาจะไหลเออ เออบอกคนนี้ว่าผมเกือบน้ำตาไหลเลน ก่อนอื่นเราต้องวางโคโยตี้ทั้งหมดแปดตัวแล้วก็
Two hours later.
แต่เราจะไม่เปิดอพาร์ตเมนต์เปิดโรงแรมห้าดาวแทน แล้วก็ได้มาแล้ว เกฟูมาเตอร์เก นี่คือ skill น้ำแข็งแห้งแทงหำ ที่แบบโคตรรุนแรงและน้ำแข็งก็จมสู่ใต้ปฐพีแต่ด่านนี้เราสามารถมองเห็นน้ำแข็งที่จมลงไปได้เว้ยไอ้เหี้ยโคตรเท่ดูฮะพลังโจมตีเริ่มแรกนั้น สองหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบสาม วิการโจมตี เก้าจุดห้า ระยะ ห้าสิบสอง โจมตีแบบ เอ โอ อี หมู่ทั้งวง อื้อหือ อื้อหือ เอ อี หมู่ทั้งมวลครับ ก่อนอื่นขั้นต่อไปจะอัพเอ่อ สี่หมื่นห้าพัน เลย แล้วก็ damage เอ่อ โอ้ เจ็ดหมื่นหก เอ่อ เจ็ดหมื่นหกร้อยเก้าสิบเอ็ด วิการโจมตีเก้าระยะ ห้าสิบสี่จุดห้า ยังมีจุดห้าอยู่โดยการพ่นน้ำแข็งแห้งออกนอกวงแบบ เอ โอ อี เออ น่าจะติดแช่แข็งด้วยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะครับ เพราะว่ายังไม่รองกับ monster ที่โหดๆเพราะ damage มันเยอะเกินและ monster ก็ตายเลย เออ คือมันแทงแปะมันตายเลยอะ monster ตายอะเราต้องรอ monster ที่มันโหดกว่านี้ เราจะได้รู้ อัพอีก สี่หมื่นห้าพัน ปิ้ง เงินหายไปอีกแล้ว เงินน่าจะหายไปอีกแล้ว damage หลักแสนแน่นอนรอบนี้ อัพขั้นที่สามนั้น damage หนึ่งแสนสี่แปดเอ่อหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด เฮ้ย ระยะ ห้าสิบเก้าจุดห้า วิการโจมตี เก้าจุดห้า เหมือนเดิม แบบรอบวงโคจรป้าม น้ำแข็งรู้สึกมันมันเยอะขึ้นแล้วก็หนาขึ้น ผมก็เลยแคปรูปไว้เป็นหลักฐาน ว่ามันหนาขึ้นและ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 แหลมขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ ไอ้เหี้ยมันไม่น่าหนาและแหลมหรอก คือ คือมันปกติอะเออเชี่ยกูบอกว่ามันปกติเชี่ยเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอโทษ ก็คือมันหนาและมันแหลมมาก สามารถแทงเราเป็นผงได้เลย ผมไม่รู้ว่ามันติดแช่แข็งหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองในอินสักด่านนะ เฮ้ย อัพอีกขั้นหนึ่งนั้น โอ้ my god เป็นการเสกค้อนออกมาเป็นวัตถุต้องสาปไม่ใช่ <laughs> ค้อนแช่แข็งไอ้เนี่ย เหมือนน่าจะติดไอเย็นด้วยนะ ผมคิดว่ามันมีวงวงไอเย็นด้วยนะครับ น่าจะติดแช่แข็งผมคิดว่า ส่วน damage นั้น เออเช่สามแสนเลยเหรอสามแสนสามสองร้อยสิบเก้า ระยะหกสิบสี่จุดห้า ระยะเพิ่มขึ้นว่ะ ระยะเป็นหกสิบสี่จุดห้าแล้วก็วิกันตีเก้าจุดห้าฮะ คือแบบ โอ พี เซ อะไรกันครับเนี่ย ไม่ผิดหวังเลยจริงๆ ก่อนอื่นผมจะลองในอินว่ะ อินแบบด่านสูงๆ คิดว่าน่าจะ จัดจ้านคำเดียวว่าน้ำแข็งก้อนนี้ทุบหน้าเหงย
บอก
เอ้ย โอ พี สัตว์และเมื่ออัพเต็มไปแล้วเป็นแสนสาม เราก็จะมี damage ห้าแสนหนึ่งห้าหกสี่สี่ คือระยะ เจ็ดสิบจุดห้า โคตรกว้าง คือมันโดนเป็นหมู่เลยนะเว้ย ไอ้พวกโจมตี เอ โอ อี เนี่ยมันคือ โอ พี อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อ monster เดินเข้ามาเป็นหมู่เนี่ย แล้วมันโดนหมู่เลยป้าม แน่นอนว่าเละ เออ เละเละขนาดไหนกูไม่รู้ไง มันต้องเละขนาดไหนวะ ผมก็ไม่รู้ต้องเละขนาดไหน แต่ผมจะลองเล่นขำๆดูว่า ถ้าอัพแค่สองแล้วก็แช่แข็งอย่างเงี้ยเครื่องผมจะ lag ไหมไอ้ชี้ น่าสนใจเล่นสามสิบสองตัวนะทุกคนว่าไหม ผมจะทำเกย์สามสิบสองใครมีเกย์ปะ เกย์สามสิบสองตัวกูว่าเครื่องระเบิด เฮ้ย คือการโจมตีโคตร โอ พี และ เอ โอ อี มาก คือตอนนี้แค่แค่สี่ตัวก็แหลกแล้วเดี๋ยวผมลองอัพไปดิอัพแค่สองขั้น เฮ้ย ดูดิ คือแบบเท่อะคือแบบมันเท่อะเออ แล้วก็ damage ห้าแสนคือแบบแรงมาก จากสี่ดาวมึงทะลุขึ้นไปหกดาวเลยเจี๊ย โอ พี สัตว์ คือ ผมไม่รู้จะบอกยังไงคือ โอ พี สัสๆนะครับ เออ จบข่าว โอ พี ไหม เฮ้ย ไปบำบัดก่อนนะเจี๊ย